มาถึงช่วงข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่ 9 ข้อที่ 38 ถึงข้อที่ 40 ความว่า เวลานั้น ยอห์น ทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า เราได้เห็นคนคนหนึ่งขับไล่ปีศาจเดชะพระนามของพระองค์ เราจึงพยายามห้ามปรามไว้ เพราะเขาไม่ใช่พวกเดียวกับเรา พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า อย่าห้ามเขาเลย ไม่มีใครทำอัศจรรย์ในนามของเรา แล้วต่อมาจะว่าร้ายเราได้ ผู้ใด ไม่ต่อต้านเรา ก็เป็นฝ่ายเรา คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตาม คำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ สะท้อนภาพ ของคนที่สิ้นหวังคนที่อ่อนแอ ให้เราได้เห็น ซึ่งพวกเขาเหล่านี้ ก็มักจะไขว่คว้าสิ่งที่คิดว่าช่วยเหลือเขาได้ เราเห็นบางคน ไหว้อะไรที่ประหลาดประหลาด ต้นไม้ใหญ่สัตว์ผิดปกติ และอื่นๆอีกมากมาย เขาก็เชื่ออย่างสุจริตใจว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นคงช่วยเขาได้ คุณผู้ฟังครับ วันนี้บรรดาศิษย์ของพระองค์บรรดาอัครสาวก พะวงถึงฐานะของกลุ่มตนเองมากกว่าการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนเพราะ ปีศาจสิง วันนี้บรรดาอัครสาวกของพระองค์ อิจฉาผู้ที่ขับปีศาจในพระนามของพระองค์ ทุกวันนี้ เราก็กระทำแบบเดียวกันกับบรรดาศิษย์บรรดาอัครสาวกในยุคนั้น เมื่อเราไม่ยอมมีส่วนร่วมในกรณีที่ควรจะมี เมื่อเราไม่ยอมมีส่วนร่วมในกรณีที่ควรจะมีส่วนร่วม นั่นเป็นเพราะประการแรก ไม่ใช่เครือข่ายเดียวกับพระศาสนจักรของเรา หรือโครงการนั้นๆไม่มีบุคคลประเภทที่เรารู้สึกว่าคุ้นเคยเข้ากันได้ดี หรือ พวกเขาไม่ได้ทำสิ่งต่างๆแบบที่เราคุ้นเคย หรือไม่ก็ การตรากตรำของเราจะไม่มีใครมองเห็น นั่นก็คือเราจะไม่เป็นจุดเด่น หลักของศาสนศาสตร์ที่ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ แต่ ไม่ใช่เป็นข้อแก้ตัวให้เราอ้างเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เดือดร้อน วันนี้พระเยซูเจ้าไม่ได้หมายความว่าการไม่แยแสหรือวางตัวเป็นกลางต่อพระองค์ ก็เทียบเท่ากับการอุทิศตนเพื่อพระองค์ ผู้ใดไม่ต่อต้านเราก็เป็นฝ่ายเรา นี่คือคำตรัสสอน ของพระเยซูเจ้า วันนี้พระองค์ชี้ให้เห็นว่าการวางตัวเป็นกลางกับพระองค์เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามครับ บรรดาศิษย์ของพระองค์บรรดาอัครสาวก คงไม่เหมือนกัน หรือ ไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกันทุกคน คนที่อยู่ฝ่ายพระเยซูเจ้ามีเป้าหมายเดียวกัน คือสร้างอาณาจักรสวรรค์ และพวกเขา ไม่ควรปล่อยให้ความแตกต่างเข้ามารบกวนเป้าหมายนี้ คนที่มีความเชื่อในพระคริสต์เจ้าเหมือนกันควรจะร่วมมือกัน ไม่ใช่ว่าเขาต้องเหมือนเรา ไม่ใช่ว่าเขาต้องเหมือนเราทุกอย่าง จึงจะติดตามพระเยซูเจ้า ร่วมกับเรา ผู้ใด ไม่ต่อต้านเรา ก็เป็นฝ่ายเรา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ